ที่เราแบบพ่อตายจากแม่ตายจาก วันนั้นมีเงินก็ให้ไม่ได้ มีอาหารกินก็ให้ไม่ได้อยากซื้อเสื้อผ้าให้ก็ซื้อไม่ได้ อยากจะทำอะไรดีๆให้พ่อแม่ก็ทำไม่ได้ อาตมานะเมื่อคืนนี้พ่อมา หาเป็นพ่อก็ โอ้ยดีใจพ่อมา ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคอยสิล้างเท้าให้อยากล้างเท้าพ่อเอา มันมีความรู้สึกที่แบบมันดีใจมากเอา อยากล้างตีนให้พ่อมันเลยไปหาน้ำหาอะไรมา แล้วก็ไปหาผ้ามา เหมือนตัวเองยังไม่ได้คลุมผ้ายังไม่อะไรเนี่ยก็เลยแบบเดี๋ยวไปหาผ้าก่อน เอามากำลังจะล้างเอา ดีใจว่าจะล้างเท้าให้พ่อ ตื่นก่อน ตื่นขึ้นมาโอ้ยกูเสียดายเด้กูกำลังสิล้างตีนให้พ่อกู ไม่ได้ฝันเห็นนานแล้ว นานๆได้ฝันเห็นทีหนึ่งแค่ฝันเห็นก็ดีใจเลย มีความรู้สึกแบบตื่นขึ้นมาก็มันนอนแบบอิ่มอยู่ในความรู้สึกลุกขึ้นมานั่งก็เสียดาย โอ้ยกูน่าตื่นเลยกูกำลังสิล้างตีนในเล่า เพราะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยบ่เคยล้างตีนในเราจักเทื่อ บ่เคยแบบ คือกันกับ ลูกหลายๆคนเดียวเขาล้างตีนอาบน้ำให้พ่อให้แม่ย่าวันสงกรานต์ย่าวันปีใหม่ พ่อก็ตายแล้วมันเฮาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้จังสิได้ล้างตีนให้เล่า ในความฝันบัดนี้ คิดว่าจังไดกูต้องล้างตีนให้ได้วะ ยายเอ้ยตื่นก่อน ตื่นมาแล้วก็มานั่งเสียดายโอ้ยกูบ่ได้ล้างตีนให้พ่อกู อุตส่าห์เมื่อคืนกูเห็นแล้วนะเรามาหากู โอ้ยมึงบ่น่าตื่นเลยบอกเจ้าของ นี่ คือเวลาที่เราตายจากกันแล้วเนี่ย จะเอาอะไรให้กินก็ไม่ได้กินตั้งแต่ล้างตีนซื่อๆยังบ่ได้ล้างให้เราเอาเป็นอย่างตื่นก่อน เวลาที่เราฝันเห็นเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบ มันอิ่มใจเลย เพราะว่าตายจากกันเนี่ยเราไม่ได้มีญาณวิเศษที่จะไปหาหรือว่ายังรู้ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้อาศัยย่ามฝันนี่แหละ เวลาฝันเห็นพ่อเห็นแม่นี่จึงมีความรู้สึกที่แบบโอ้ย มันอธิบายไม่ถูกมันอิ่มใจ ได้พูดด้วยได้คุยด้วย แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องยอมรับความจริงเพราะว่าชีวิต เมื่อเราจากกันแล้วบางทีบางครั้งมันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้ ฉะนั้นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่เราทำอะไรให้พ่อให้แม่ได้ให้เรารีบทำที่เราแบบพ่อตายจากแม่ตายจาก วันนั้นมีเงินก็ให้ไม่ได้ มีอาหารกินก็ให้ไม่ได้อยากซื้อเสื้อผ้าให้ก็ซื้อไม่ได้ อยากจะทำอะไรดีๆให้พ่อแม่ก็ทำไม่ได้